สวัสดีค่ะ มาพบกับโอปอเหมือนเดิมนะคะ รายการลองของใหม่ EP 5 นะคะ ก็วันนี้มีอัปเดตมากมายเลยนะคะ มาที่จุดแรกเลยค่ะ ที่ dashboard นะคะ เรากดไปค่ะ เดือนนี้นะคะ เรากดเข้าไปเลยนะคะ ก็ตรงสีเทานะคะ ตรงที่ยังไม่ถึงเนี่ยค่ะ ลองกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ เราอัปเดตใหม่ๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็คือมีข้อมูลในนี้เลย ข้อ 2 นะคะ หน้ารายละเอียดงานซ่อมนะคะ เราสามารถกดเข้าไปตรงรูปภาพค่ะ และสามารถดูรูปภาพแล้วก็ซูมขยายได้ด้วยนะคะ แบบนี้นั่นเอง ข้อ 3 นะคะ ถ้ามีปัญหาสามารถติดต่อ Customer Service ได้เลยนะคะ เพียงกดปุ่มเมนูค่ะ แล้วก็เลื่อนลงตรงนี้ได้เลย สามารถโทรได้เลยค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ เข้าไปที่เมนูงานซ่อมของฉันค่ะ แล้วก็กดเข้าไปตรงซ่อมเสร็จแล้วนะคะ อันนี้สามารถเข้าไป part ที่เสียได้เลยนะคะ กดเข้าไปค่ะ แล้วก็มันจะมีตรง search หาหรือว่ามีตรงปุ่มเลือกได้เลยนะคะ อันนี้เปาก็กดเลือกได้เลย แล้วก็กดเลือกนะคะตอนนี้ แล้วก็เลือกอันนี้ได้เลยค่ะ แค่นี้เป็นการเสร็จสิ้นแล้วค่ะ เอาละค่ะสำหรับแอปมือถือก็มีกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเว็บกันบ้างค่ะว่ามีอะไรอัปเดตบ้าง ไปกันเลยค่ะ อันนี้คือเมนูใหม่ของเรานั่นเองนะคะ เป็นประวัติเบิกอะไหล่นั่นเองค่ะ ก็มีนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ เป็นการค้นหารายการอะไหล่ที่ถูกเบิกไปด้วยนะคะ มีข้างในจะมีชื่ออะไหล่นะคะ ชื่อผู้เบิกค่ะ เครื่องจักรที่นำไปใช้ค่ะ และมีประเภทใบเบิกด้วยนะคะ สามารถคลิกเลือกได้เลย สมมุติเราเลือกงานซ่อมนะคะ ก็จะมีเลขที่ใบงานค่ะ ส่วนขั้นตอนที่2นะคะ เป็นการเลือกช่วงเวลานั่นเองนะคะ เลือกวันที่นะคะ ตั้งแต่วันที่1กุมภานะคะ ไปถึงวันที่26กุมภานะคะ ต่อไปแล้วก็กดแสดงข้อมูลเลยค่ะ อันนี้คือเป็นข้อมูลของเรานั่นเอง เราสามารถนะคะดาวน์โหลดนะคะ หรือว่าปริ้นออกมาได้นะคะ ผ่าน Excel นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เราสามารถนะคะ คืนอะไหล่ได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นเราคืนอะไหล่ กดคืนอะไหล่1ตัว หรือว่ากี่ตัวก็ได้ เราสามารถกดเลือกได้เลย ติ๊กติ๊กข้อมูลได้เลยค่ะ แล้วก็บันทึกไปเลย แบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราสามารถมาดูเลขที่ใบงานดูข้อมูลข้างในได้ด้วย กดไปเลยค่ะ จิ้มจิ้ม มาแล้วนี่นะคะ คือข้อมูลเลขที่ใบงานของเรานะคะ ก็มันก็จะมีใบแจ้งซ่อมให้ดูนะคะ มีทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นวันที่ผู้แจ้งซ่อมนะคะ เอาละค่ะ มาถึงหน้าประวัติงานซ่อมนะคะ ตอนนี้เราก็มีเพิ่มมา2คอลัมน์นะคะ คอลัมน์แรกก็จะเป็นส่วนประกอบที่ซ่อมนั่นเองนะคะ ตรงนี้เลย แล้วอีกคอลัมน์หนึ่งที่เราเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็เป็นความปลอดภัยค่ะ เรามาถึงหน้าการตั้งค่านะคะ ตรงนี้ก็มีการพิมพ์ slash รูปแบบนะคะ เลื่อนลงมาค่ะจะเป็นกำหนดรูปแบบเลขที่ใบ PM นะคะ ตรงนี้เราก็มีปุ่มใหม่เพิ่มขึ้นมานะคะ เป็นรูปแบบประเภท PM ค่ะ เราสามารถเลือกได้เลยตรงนี้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการเพิ่มเข้าไปนะคะ นี่ โอเค เสร็จแล้วเราก็บันทึกได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ข้อมูลก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวถ้าใครอยากสอบถามข้อมูลก็ติดตามกันได้เลยที่นี่เลย แล้วก็อย่าลืม Subscribe กระดิ่งด้วยนะคะ มาเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ